ไอในละครไม่เท่าไหร่ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า love ชอบมาก
ชอบแบบ
อ๋อ
แก่นกะโหลกกะลาอย่างนั้นใช่ไหมแก่นกะลาก็เรียกแก่นกะลา
อะไรแบบนั้นนะฮะ เออนะฮะอ่ะมา
นะน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ค่ะ
ครับ
ก็เป็นอีกนางเอกสาวที่มาแรงนะแล้วก็เป็นรุ่นเล็กของทางช่อง7นะ
อืม
ก็เล่นละครก็หลายเรื่องละ
ใช่ครับ
ล่าสุดเขาบอกว่ามีภาพมีคนเห็นว่าไปกินข้าวกับหนุ่มเวีย
เอ้าเวียที่เล่นละครด้วยกันนะ เวียศุกลวัฒน์นะ
โอ้เพราะว่าหลังๆเนี่ยเวียโสดแล้วไง
เออใช่ใช่
ไม่ได้มีข่าวอะไรกับแพนเค้กแล้วไงก็เอ๊ะหรือว่าจะแบบว่ามาชอบสาวน้อยอะไรเงี้ยด้วยความที่ใกล้ชิดกันในกองถ่ายหรือเปล่า
นะฮะ อื ม
ตรงจุดนี้นะ
ครับผม
น้องใบเฟิร์นบอกว่าก็คือที่เห็นว่าไปกินข้าวกันทำไมเวียไม่เห็นหน้าเวียเลย
นะฮะ เวียทำไมหน้ามืดอย่างนั้นล่ะ
มืดเชีย เวียเป็นลมหรือเปล่าเวียหน้ามืด
เออ
บอกว่าไม่ใช่อะไรที่เห็นว่าไปกินข้าวเนี่ยร้านนั้นน่ะนะเป็นร้านส้มตำของพี่จุ๋ย
นะฮะ อืม อ๋อเหรอ
นะคะเปิดร้านส้มตำด้วยแล้วก็คือไปถ่ายรายการกัน3คนก็คือเล่นละครเรื่องเดียวกันไงจุ๋ยใบเฟิร์นนะแล้วก็พี่เวียเขาไปกัน3คนพอถ่ายรายการเสร็จเขาก็กินข้าวกัน
อืม ครับผม อืม เออ นะฮะ
มื้อนั้นพี่เวียไม่ได้เป็นคนเลี้ยงพี่จุ๋ยเป็นคนเลี้ยงเหมือนกับเอาเป็นน้องเล็กก็พี่ชวนไปไหนทำงานเสร็จแล้วก็ไปแค่นั้นเองไม่มีอะไร
เออ อืม ครับ
แล้วก็ส่วนว่ามีคนเห็นว่าติดรถพี่เวียไปกองบ้างกลับบ้านก็เป็นเพราะว่าน้องยังไม่มีรถ
เออ
บางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างก็เลยติดรถพี่เวียกลับมาแต่หลังจากนี้ใบเฟิร์นบอกว่าก็คงจะซื้อรถแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะซื้อให้เพราะว่าหนูเรียนไกล
โอ้โหนะฮะอ่ะปะ
รู้สึกว่าจะเรียนมสวองครักษ์
โอ้โห
ติดไงเพิ่งติด
คลอง16นะฮะอ่ะปะ
เอาเถอะลูกขับกันให้เพลิน
จ้ะ
จริงๆก็คือวันนั้นไปอัดรายการวันวานค่ะแล้วคือมีหนูมีพี่จุ๋ยพี่เวียแล้วคือเสร็จแล้วยังไม่ทานข้าวกันก็เลยพี่จุ๋ยชวนไปทานข้าวที่ร้านพี่จุ๋ยกันค่ะ
นั้นใครเลี้ยงเอ่ย
พี่จุ๋ยเลี้ยงค่ะ ใช่เป็นเพราะหนูว่าเป็นเพราะพี่เวียเขาโสดอะค่ะแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่แบบทุกคนเขาจับตามองอยู่แล้วหนูดันไปติดรถพี่เขาอะไรเงี้ยค่ะใช่ทำให้พี่เขาเป็นข่าว
เห็นบอกคุณแม่บอกว่าไปรับไปส่งบ่อยจนจะซื้อรถให้เราเองแล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วเอ่ย
จริงๆคือหนูต้องมีรถเองอยู่แล้วเพราะว่าหนูกำลังจะเข้ามหาลัยอะค่ะแต่ว่ากับพี่เวียก็ไม่ได้รับส่งบ่อยขนาดนั้นนะคะ
อื
เห็นไหมก็มีบ้างแหละก็ติดรถแต่ไม่ได้รับส่งอะไรกัน
ม นะฮะ ไม่แต่ว่าน้องเขาอายุเท่าไหร่จะมี
ก็นี่เพิ่งเข้าปีหนึ่ง
ใบขับขี่แล้วมีแล้วมี
18 19 มีแล้ว
18นี่อย่าเพิ่งขับไว้อย่าขับรถเป็นครับนะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องขับตลอดชีวิตครับนะ
หาคนให้ช่วยขับสิคะ
เออ
รับรอง
จ้ะจ้ะโอเคโอเคอ้าวนะฮะจากใบ